สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ I want to play geam แน่นอนนะครับ
ตู้เย็น
เราจะกลับมาเล่นเกมนี้เพราะว่ามันยังมี map
ใช้ได้
ไอ้สไวโออยู่นะครับ
ใช่ไหม ย้อมผมเหรอ
โอ้ย
ผมแดง
โอ้ย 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 วี
คือ
เจ้า อาเจ็บ เออเจ้า ยินดีก็ฆ่าได้เฉย โอ้ย โอ้ย นี่แน่
ไปด้วยนะครับวันนี้
นี่หลบได้ นี่ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
น่ารักเลยฮะมีไอ้ตีเพื่อนผมใส่แว่นมาทั้งชีวิตวันนั้นแม่งถอด
เออเริ่มใหม่
อะไรวะ
แก้มือ เออจ้า
ผมนอนกลางวันสักหน่อยดีกว่า
อีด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 เอว
แมลงวัน
เออ เออเจอสไปเดอร์แมน วู้สไปเดอร์แมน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 
ครับรบกวนผู้รู้ทีนะครับเป็นปุ่มที่เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยกดปุ่มนี้ไปจะย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้ได้ เหรอ
อืม
มีทุกคันนะเป็นปุ่มย้อนเวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุมึงจะบ้าหรือไง
ย่อย่อ
ปุ่มเนี้ยมันคือปุ่มปรับอากาศในรถเหมือน
ย่อ
ในรถอะไรสัก
หยุดนี่แน่จ้าหลบได้
ใน เอ ซี ข้างๆ
หยุดนี่นะ
แอร์มันจะทำงาน
ย่อ
นะครับจะมีแต่ลม
ช จ้า
มาแค่นั้น
จ้า ย่อย่อ
น่าจะเป็นปุ่ม
จ้าเรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ต้อง
ไปอย่างง่ายได้วู้บราเดอร์ เออนี่แน่
เอ้า
พุ่งไปแล้วก็
ม้วนหน้าสิ
โดด
อยู่ๆรถ
เยอะ เยอะ
ทำไมไม่ใส่ชุดที่
เยอะ วู้ เย้ เว้อ
จะซื้อเสื้อยืดสีขาวหรือสีดำ
มันว้าวเจ้า เจ้า ไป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 มาดิเออเราโดนจัดการไปหมดเลยจะอืมไปกิน
อาหารหมานะ
อาวุธนี้เหมาะสำหรับกลางอากาศอืมนี่
ตัวไหน
โอ้ยนี่เน่เออ อ่า เดี๋ยวไปเปลี่ยนอาวุธกันนะครับ เสียงเพลงมา นี่อาวุธนี้
อ๋อไม่มี
โย่ เสียงเพลงดังเกินไปลดเสียงหน่อยจะติดลิขสิทธิ์ โย่ เกิดอยู่ข้างบนได้ไงเนี่ย ไอ้ โจโจ้ไอ้ไม่รักจากการโจ โจ้ไอ้ไอ้นี่นี่นะ ไม่
คุณหมอลองไหมล่ะ แกหมดกัดครับคุณหมอ
นี่นะเอาไปกินไม่ได้ไม่ได้จะตายหมดแล้วโยโย่ นี่แหละตีแล้ว โอ้โห ถ้าไม้ตาย พุ่งสลาตัน นี่ไงเอ้ย ไม่ได้ตอนนี้พุ่งไม่ได้มาจากสองทางเลยโย โย นี่นะ กิน ฮึโจ ฮึโจ โจ โจ
มากครับ
โจ ออกมา เก่งดาบนะ
Amazing มาก
ไม่มีทางโยโยมาเลยโย ชึม easy อืม ฟัน โย โย เฮ้ยยักดักสองทางเหรอได้เลย โยโอ้ย
เขามีส่วนพี่มันกระเด็กจริงๆตรงไหนนะครับพี่กางเกงพี่ไง
อืมจ้ะ
พี่หัวเราะเยาะ
โย จ้า จ้ะเอ้ยเอ้ยหยุดอ่า
เลยครับผม
เปลี่ยนอาวุธ
พี่จะพูดอะไรก็คิดหน้าคิดหลังสิลูก
นี่ อาวุธนี้ไหนลองดูสิ
พักพักเอาหมอมา แม่ของวูดดี้กับสามเดือนโดยไม่กระพริบตาเพราะแอนดี้ไปออกจากบ้านแล้วก็อยู่ในช่วงกักตัว เหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเหรอ
ออกไปเที่ยวออกไปเล่นนี่
ยิงระยะไกลโย
แอมวูดดี้
โย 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 ชอชอชอ
เจ้าหนู
ชอ
ตรงนี้มีของเล่นนะ
เติม เจอ โย โย นี่แตกหนึ่ง
ใครที่ไม่เข้าใจมุกนี้นะครับ หา นะครับ
นี่เนี่ย
หาไป search หานะครับใครที่ไม่ get มุกนี้ไป search หา
นี่นะ
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
นี่ เฮ้ยเฮ้ยมีทางอ่ะจะหลบได้ไงข้ามันเรียนมาจากออสเตรเลียงั้นหรือจอ จอ ไปกิน
เอารถทำไมเธอไม่เอา
เยอะเยอะ
ลืมลืมไว้ที่บ้าน
อืมแต่ก็ยัก ยักแตกแล้ว อืม โย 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 วิเจน
สำคัญใช่ไหมอ้าวไปเวแล้ว
โย
เร็วเกินไป ไม่ใช่อ่ะ
เออ
นักบอล
ไป
เกียจัดเลยนี่
เออป้องกัน
ต้องปุ่มนี้เลยเลื่อนสิ่งของจะขึ้น
เฮ้ย โย เออไม่ไหวไม่ไหว เออ
เมื่อมีคนทำเราสามารถ
ถึงเวลาอาวุธ ที่ดีที่สุดในนี้ เดี๋ยว คาถาแดงลุย เอ
แมงมุมอันนี้แมงมุม
นี่ไล่คาถา คาถาเอามาลึกกึกกึยเอามาลึกกึกกึยกันเอาไว้กันไว้ เอามาลึกกึกกึยนี่เอาไปกินเอามาลึกกึกกึยนี่ เจอ อึดยอ วู
ผมคิดว่าผมสงสัย
้โอ้เจ้าว่าไปแล้ว ลงมาทางนี้เอ้ยยักษ์เอ้ยยอเจ้าป้องกัน
สิ่งที่คิดความจริงนี่แน่นอน สงสัยหลายคนสงสัยไม่กิน
เฮ้ย
ผมเห็นแล้วก็
ป้องกัน ยอ
สูตรกันนะหลาย
ซ่า เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปื้ม ไม่อยู่ละ
ไม่ได้หุ่นนี่ เครื่องซักผ้าหยอไม่รู้เหมือนกัน เดินไปแล้วเลยเดินแล้วเลยผ้าซักผ้าเครื่องซักผ้าหยอ
นี่ไง ฮึดจ้าป้องกัน ย่อ
มาเที่ยวเมืองไทย
ฮึดจ้า
มีรูปทรงเต่าพอดีจึงซื้อกลับประเทศไปด้วย
โอ้ย
ถังขยะ
ฮึบ เออเจ้า นี่ ความมันตรงนี้
ล้างยัง
เออ ไม่
มาร่วมกันปลูกต้นไม้
คิดจะทำอะไรฮะ
ที่สดชื่นกัน
คิดจะทำอะไร ไม่มีทาง บับ
ดูแลความสะอาดกันด้วยนะเนี่ยเล็บกุหลาบหมดแล้วเล็บยาวก็ต้องดูแลกันดีๆแต่ว่าเล็บสั้นก็ดีนะเพราะว่ามันดูแลความสะอาดง่าย
ง่ายจังเลย เนี่ย
เปลี่ยนขาตั้ง
นี่ไง
เอาไว้ในเท่านี้นะครับผมแฟนเพจหนูหน่อ
เดียว
ที่ชื่นชอบแนวมีมแบบนี้แนวคอมืเมนต์แบบนี้เชิญเลยในแฟนเพจหนูหน่อนะครับกดไลค์เข้าไป follow
อ ม อาวุธที่เป็นได้สุดในเกมอยู่ไหน
ไว้นะครับโอเคนะครับผมใครที่มีแฟนเพจอยากจะแนะนำนะครับผมเชิญเลยในแฟนเพจหรือจะเอาเข้ากลุ่ม
ไอ้ระเบิดลองดูสิ มา
เนี่ยในกลุ่มก็ได้
รอบสุดท้ายแล้ว เฉือนคอไก่
จะได้หาเพจใหม่ๆ
ปื้ม เฉือนคอไก่
ฝากกดไลค์ ช่องที่ subscribe กระดิ่งด้วยนะครับก็เจอกัน
เปียว เอ้ย น้องรู้แล้วว่าทำอะไรแบบปิ๊บ ไปตรงนี้ตรงนี้มีที่กันไหม มีมี
โอเค ผมเคยบอกไปในคลิป introvert ใช่ไหมครับว่าผมไม่ชอบคุยโทรศัพท์
นี่ไง จ้า จ้าเฮ้ย
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว เพราะว่าผมสามารถคุยโทรศัพท์กับเพื่อนได้แบบไม่มีปัญหาแต่ว่าที่ผมจะพูดก็คือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การคุยโทรศัพท์
ปื้ม ยอ
แต่ปัญหามันอยู่ที่การคุยโทรศัพท์กับคนแปลกหน้าต่างหาก
จ้า ยอ
สำหรับบางคนอาจจะมองว่าการคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับเรียกว่ามันเป็นปัญหาหรอกครับ ไม่ใช่แบบว่า คนแปลกหน้า ไม่ ไม่ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่มันแค่เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะหลีกเลี่ยงถ้าเกิดเป็นไปได้
เจอ
อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะสั่งพิซซ่าใช่ไหมครับ
สองตัวเข้าไปเลยเออเจอ
ผมก็โทรไปแล้วบอกว่าอยากได้พิซซ่าหน้านี้หน้านี้ผมก็จะเลือกสั่งผ่านแอปพลิเคชันของเขาแทน
เปรี้ยว เปรี้ยว
พี่พี่แล้วถ้าเขาไม่มีแอปพลิเคชันอ่ะพี่
easy
กินอย่างอื่นก็ได้ไม่เห็นยากเลย แต่เรื่องการคุยกับคนแปลกหน้าผ่านทางโทร้ศัพท์เนี่ยมันก็ยังไม่แย่เท่ากับการต้องคุยกับคนแปลกหน้าในชีวิต
โอ ไปกิน เจอนี
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมมีเกี่ยวกับการคุยกับคนแปลกหน้าให้ฟัง
่
โอเค มีครั้งหนึ่งที่ผมกำลังจะรีบไปดูหนังเพราะว่าหนังมันจะเริ่ม
เจอเจอ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมหาโรงหนัง
เจอ นก
จะดูไม่เจอ แต่แล้วผมก็เห็นพนักงานคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ใกล้ๆ
เอ อย เจอยอป้องกัน
ผมก็เลยถามเขาไปว่าพี่ครับ
ไม่น่าจะตายแล้ว
โรงหกนี่มันต้องไปทางไหนเหรอครับ แล้วสิ่งที่เขาตอบมาก็คือ เออผมไม่ใช่พนักงานที่นี่ครับ คือผมเห็นเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีดำแล้วก็เสื้อกั๊กสีแดง ผมก็เลยนึกว่าเขาเป็นพนักงานโรงหนังไง คือถ้าใครเห็นคนแต่งตัวแบบนั้นก็ต้องคิดว่าเป็นพนักงานที่โรงหนังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เจอ
เอ่อ แต่ว่าพอมาคิดอีกทีเขาอาจจะเป็นพนักงานที่ทำงานส่วนอื่นก็ได้ ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ก็
เอ้ย
คือหลังจากผมงงอยู่นานว่าทำไมผมถึงหาโรงหนังที่ผมจะดูไม่เจอผมก็เลยหยิบตั๋วหนังของผมขึ้นมาดูอีกครั้งและในที่สุดผมผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับบาย